Volvo V60 สไตล์พ่อบ้านสายซิ่ง รถรุ่นนี้เนี่ยนะฮะราคาหล่นไปเยอะมากๆเลยออกห้างป้ายแดง 2,690,000 บาท วันนี้เหลือแค่ 1,399,000 บาทเท่านั้น
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์อยู่กับรถเข้าใหม่ครับ นี่คือ All New Volvo V60 Twin Engine T8 Inscription All Wheel Drive ด้วยนะฮะท่านผู้ชมขับเคลื่อน 4 ล้อ ปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 สีดำ เลขไมล์ใช้งานไปแล้วนะฮะ 70,000 โล เจ้าของใช้มือเดียวนะฮะ คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆรถกี่ปีแล้วปี 20 21 22 23 24 4 ปี 70,000 โลถือว่าไม่เยอะนะ ปีหนึ่งไม่ถึง 20,000 โล ออกห้างป้ายแดง 2,690,000 บาทอย่างที่บอกไปนะฮะ วันนี้เหลือแค่ 1,399,000 บาทเท่านั้น ต้องบอกว่าเป็นรถที่ราคาหล่นนะฮะ ครึ่งๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะมันเป็น plug-in hybrid ด้วยนะท่านผู้ชม ประหยัดน้ำมันนะฮะ ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ 30 กิโลเมตรนะครับ ใครหาอยู่นะ บอกได้เลยว่าดูคลิปนี้ให้จบนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวทุกซอกทุกมุมเลยครับ มาเริ่มกันจากด้านหน้านะฮะท่านผู้ชมสวยงามนะฮะเป็นรถ estate นะฮะ แบนๆนะครับ ด้านหน้าก็สไตล์ Volvo นะท่านผู้ชม ตัวนี้เนี่ยไฟหน้าเป็น Full LED เลยนะครับ ไฟเบรกเนี่ยนะฮะไม่ใช่ไฟเบรก ไฟเลี้ยวนะฮะเป็นสัญลักษณ์ตัว T เลยนะครับ ตัวนี้เขาเขียนว่า Full LED Active High Beam System นะฮะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าก็มีให้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นตัดด้วยโครเมียมแบบนี้สวยงาม สไตล์ Volvo นะ โลโก้ Volvo นะฮะ แล้วก็มีกล้อง 360 องศาด้วยนะครับ สวยงามรถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดฮะริ้วรอยต่างๆ ยังมีอยู่บ้างนะครับ step ต่อไปเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องเลยครับ มาครับท่านผู้ชม ฝากระโปรงเป็นโช้คค้ำยันนะ พี่ขอผ้าหน่อยนะ มาดูความเดิมกันท่านผู้ชม มองเห็นไหมตะเข็บนะฮะเห็นไหมสันลอนต่างๆ การขึ้นรูปนะฮะเดิมๆฉนวนกั้นความร้อนยังอยู่นะฮะคราบฝุ่นยังมีอยู่นะเพิ่งซื้อท่านผู้ชมนะฮะตัวนี้มันเป็นโลหะพับนะครับ ไล่เรียงมาที่น็อตยึดฝากระโปรง ท่านผู้ชมน็อตไม่ขยับกล้องเห็นไหมนะ น็อตไม่ขยับเห็นไหมครับมีตาปั๊มนี่มอกอยู่นี่นะเห็นไหมเห็นชัดๆเลย นะครับเดิมๆน็อตไม่ขยับนี่เกรด A แน่นอน ไล่เรียงมาจนถึงแก้มนะแก้มก็คือชิ้นนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมมีน็อตอยู่ นี่มีน็อตอยู่น็อตไม่ขยับนี่ตาปั๊ม Volvo เห็นไหมครับ Made in Swedish สวีเดน <laughs> สวีเดนนะครับท่านผู้ชมไล่เรียงมาซุ้มโช้คต่างๆเดิมๆเนียนๆเลยนะฮะจนถึงคานหน้า เห็นไหมฮะท่านผู้ชมไล่เรียงไปหม้อน้ำ Volvo เดิมๆนะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเห็นไหมฮะเห็นไหม ไล่เรียงไปเลยจนถึงแก้มด้านขวา นะครับให้เห็นความเดิมเลยท่านผู้ชม เดิมสนิทนะฮะเนี่ยสัญลักษณ์ Volvo ยังอยู่ไล่เรียงไปจนถึงน็อตยึดฝากระโปรง ตาปั๊มต่างๆนะแผ่นให้ชัดเลยนะครับแล้วก็นี่สติกเกอร์ท่านผู้ชมเดิมๆครับ เดิมสนิททีนี้มาดูเครื่องยนต์ผมสตาร์ทอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ เครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆเรียบๆเลย นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะฮะให้พละกำลังสูงมากนะท่านผู้ชม 2 ระบบรวมกันนะฮะเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้พละกำลังสูงถึง 407 แรงม้าโคตรแรงอ่ะ แรงบิดสูงสุด 640 นิวตันเมตรนะฮะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะท่านผู้ชมนี่แหละที่เขาเรียกกันว่าพ่อบ้านสายซิ่งนะฮะมันแรงจริงๆ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่คัดสภาพเกรด A ได้เลยด้านหน้าเนี่ยคุยอย่างนี้แล้วกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำผมรับประกัน มาถึงช่วงล้อครับท่านผู้ชมล้อแม็กอลอยสีดำ ปัดขอบเงินนะตัวนี้ เจ้าของเดิมเนี่ยนะฮะเพิ่งเปลี่ยนยางมาเลยมั้งเนี่ย ซีรีส์ของยาง 235/40 R19 นะครับปีของยางก็ ปี 22 นะฮะดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะฮะสามารถที่ยังใช้ได้อีก ยาวๆเลยนะท่านผู้ชม โอเคกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมือเปิดเป็นสีดำ สีเดียวกับรถเลยเห็นไหมฮะ คิ้วกระจกทั้ง4บานตัดด้วยโครเมียมเห็นไหมครับเส้นสายในการเดินด้านข้างมันเป็นรถออกแนวแบนๆหน่อยนะ ก็ไม่สูงมาก นะครับสวยเนี่ยหลังคาเห็นไหม เขามีกระโดงด้วยเห็นไหมฮะ เป็นตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแข็งนะสามารถที่จะใส่แหลกหลังคาได้นะครับสวยงาม มาถึงตรงนี้พาดูโครงสร้างนะท่านผู้ชม เริ่มจากประตูบานแรก นะครับผมให้ดูความเดิมเลยตะเข็บ sealer เนี่ยเอาเล็บจิกให้ดูนะเดิมๆสันลอนการขึ้นรูปเม็ดอาร์คชัดเจนนะแบบนี้ กล้องแพนไปที่ซอกหน่อย ซอกก็เดิมๆท่านผู้ชมนะฮะแล้วแผ่นไปตรงแป้นวางเท้านะครับ ดูนะรถเนี่ยทุกคันต้องดูให้ครบนะตรงนี้ขาดไม่ได้เลยนะฮะดูว่าลุยน้ำจมน้ำมาหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมให้กล้องโฟกัสให้ชัดๆนะท่านผู้ชม นะครับ เห็นไหมแบบนี้เดิมๆ โอเค ต่อมามาดูโครงสร้าง นี่ เฮ้ยดึงไม่ได้ลืมไปนะใช่ไหม ตัวนี้ดึงไม่ได้นะลูกยางเนี่ยดึงไม่ได้นะเดี๋ยวเสียเลยนะ ท่านผู้ชมดอกยางเห็นไหมลูกยาง สันรอนดูซับในแล้วกันนะความเดิม ชายล่างก็ดึงไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมแบบนี้เดิมๆแผ่นเพจแผ่นการเติมลมยางต่างๆแล้วดูหมุดบานพับนะที่เสาบี เห็นไหมครับแบบนี้ชัดเจนนะเดิมๆความสม่ำเสมอของสีด้วยนะเนี่ย เนียนๆลื่นๆแบบนี้เลยบานแรกผ่าน บานที่สอง บานที่สองเขากว้างนะ ประตูบานใหญ่ ไล่เรียงเลยเดิมๆชัดเจน โหลมฝนมาแล้วท่านผู้ชม นะฮะดูซอกลมฝนมาแล้วเราทันไหมเนี่ย นะ ไล่เรียงไปเลยแบบนี้เดิมๆครับนะฮะดูซอกนี่แผ่นไปหน่อย เห็นไหมครับ เห็นแผ่นเพจอะไรต่างๆเดิมๆซอกนะไม่แกะไม่ถอด นะครับแบบนี้เนียนๆครับ สวยงาม โอเคมาต่อกันที่ด้านท้ายครับ ด้านท้ายก็สวยนะ Full LED เหมือนกันนะท่านผู้ชมมีสัญลักษณ์ Volvo V60 T8 เห็นไหมฮะ เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีกล้องมีนะ T8 นะ Twin Engine All Wheel Drive Inscription นะครับ เปิดฝาท้ายหน่อยฝาท้ายไฟฟ้า เด้งขึ้นมา เฮ้ยมีหมวกใครอยู่ด้วยเนี่ย มาครับดูความเดิมตะเข็บเนี่ยสติกเกอร์ต่างๆความสม่ำเสมอของสี ไล่เรียงมาจนถึงนี่น็อตยึดเห็นไหม น็อตยึดฝาท้ายไม่ขยับไม่แกะล่องน้ำรางน้ำเนียนๆเลยทั้งขวาและซ้าย เห็นไหมครับ ผมพูดได้เต็มปากแบบนี้นะฮะรถสวยจริง โอเคต่อมาก็คือที่เก็บสัมภาระท้ายรถ นะครับเห็นไหมมีผ้ายาง เจ้าของเดิมโอ้โหนี่อะไรอะ อุปกรณ์เติมลมต่างๆนะลากจูงต่างๆอยู่ครบ นะครับท่านผู้ชมใหม่นะทางขึ้นตรงนี้เห็นไหมไม่มีรอยถลอกนะฮะชำรุดเสียหายมีล่มด้วย โอเคทีนี้ นะลองปิดฝาท้ายไฟฟ้า เห็นไหมครับ ปิดก็เนียนๆเลยชายล่างเห็นไหมปลายท่อคู่ท่านผู้ชม มันสายซิ่งจริงๆนะตัวเนี้ย ไล่เรียงมานะครับ บานที่3ตะเข็บเดิมๆนะ โอเคนะครับแบบนี้ชัดเจน ซอกซับในกล้อง เห็นไหม เดิมๆนะครับสวยงาม โอเคบานสุดท้ายท่านผู้ชม บานสุดท้ายนะตะเข็บ สัมผัสแล้วแบบนี้เดิม นะครับชัดเจน นะสบายใจได้แบบนี้ อ่ะซอก นะครับ ซอกซับในนะฮะ ไล่เรียงเลยเนี่ยนะที่เสาบีเนี่ยจะเห็นพวกน็อตต่างเห็นไหมกรประตูเดิมๆเนียนๆแบบนี้สีเนี่ยเป็นพื้นเดียวกันไม่มีรอยแบบทำสีหรืออะไรมาก่อนนะครับเดิมครับท่านผู้ชมฟันธงเลยทีนี้มาดูหลังคา หลังคาดำเนี่ยรถจอดในร่มนะลูกยางดำเนี่ยเชื่อผมเลยนะรถจอดในร่ม นะครับหลังคาซันรูฟนะฮะมี shark fin ครีบฉลามด้วยนะฮะหรือว่าเสาอากาศผมสรุปให้เลยครับท่านผู้ชมนี่คือ All New Volvo นะฮะ V60 Twin Engine นะฮะ T8 All Wheel Drive Inscription แหมชื่อยาวซะเหลือเกินนะครับปี 20.21 บอดี้สวยการันตีโดยผมเลยไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ Volvo ได้ทุกสาขาพาช่างที่ดูรถเป็นมาดูที่เต็นท์ได้โทรมาขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเอาไปเช็คประวัติได้เลยไม่มีปัญหาครับหรือจะจ้างบริษัทที่เขารับจ้างดูรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์ก็ได้ผมยินดีอยู่แล้วนะฮะอะไรที่ทำให้ลูกค้าสบายใจผมทำให้อยู่แล้วไม่มีปัญหาทดลองขับก่อนได้ด้วยนะถนนใหญ่เลย นะครับยังไม่ต้องจองนะไปลองขับก่อนได้เลยนะครับนี่คือช่องเบียร์วิสารออโต้คาร์พูดอะไรไปต้องทำแบบนั้นครับ มาดูภายในห้องโดยสารกันครับท่านผู้ชมเริ่มจากเบาะแถวหลังนะฮะรถคันนี้ภายในดำปีเลยดำหมดเลยนะอ้อจะมีหลังคาเป็นสีเบจนะครับท่านผู้ชม แผงข้างประตูนะฮะนี่คือบุหนังนะครับกระจกขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะทั้ง4บานเลย นะครับเห็นไหมมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อก นะครับสภาพดีนะเนี่ยไม่ชำรุดเสียหายเลยหนังยังนุ่มๆอยู่เลยนะครับไม่มีริ้วรอยด้วยนะทางขึ้นเนียนๆเลยท่านผู้ชม นะเดี๋ยวกล้องแพนให้ลูกค้าเห็นหน่อยนะให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยทางขึ้นเนียนๆเลยแล้วดูเบาะ ปีกเบาะไม่ทรุดเลยเบาะหนังตึงเปี้ยเลยเบาะสีดำนะท่านผู้ชม โอเคนะฮะเนี่ยสะอาดมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวลองนั่งดู อันนี้เนี่ยเราดันมาสุดเลยนะใช่ไหม ก็เป็นรถ estate นะท่านผู้ชมอเนกประสงค์ 5 ประตูนะครับแบบแบนๆนะ legroom headroom เหลือๆอันนี้ผมดันมาสุดนะท่านผู้ชมยังนั่งได้แบบสบายนะครับแล้วก็ที่เสา B เนี่ยมีช่องแอร์ด้วยนะแอร์ส่งตรงมาหาผมเลยนะ2ต้นนะครับ2ช่องเลย นะครับจะตัดแอร์จากตรงนี้ออกไปนะฮะแอร์บนหลังคาก็ไม่มี นะครับท่านผู้ชม โอเคเนี่ยเนียนๆเลยนะฮะเบาะเนียนๆเลยกระเป๋าจิงโจ้แบบ ตาข่ายนะตรงนี้มีช่องเสียบ power outlet นะครับสามารถที่จะแปลงสัญญาณเป็น ช่องเสียบ เขาเรียกชาร์จแบตมือถือได้นะครับ ที่เท้าแขนนะฮะ โอเคใส่อะไรได้บ้าง มีเก๊ะใส่ของ นะครับนี่วางแก้วน้ำตรงนี้เป็น soft touch เด้งออกมา อันนี้ก็วางมือถือวางอะไรนะโอเคเจ้าของเดิมใส่พรมกระดุมยางมานะท่านผู้ชมเข้ารูปดีมากๆเลยนะฮะ หลังคาเห็นไหมครับสะอาดสะอ้านนะฮะเป็นหลังคา panoramic sunroof นะครับมือจับที่ห้อยของ นะครับแล้วก็เนี่ยไฟส่องสว่างต่างๆโอเค นะนั่งสบายนะ headroom เล็ก legroom เหลือๆนั่งได้ครับท่านผู้ชม โอเคนะแล้วใหม่มากด้วย เหมือนกับไม่มีคนใช้นะ พี่ว่าเหมือนไม่มีคนใช้นะหมู เผื่อๆเขาจะใช้คนเดียวก็ได้นะ เดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ โอเคท่านผู้ชมฝนก็จะลงนะ มาดูแผงข้างประตูกัน นะบุหนังนะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติ4บานกระจกปรับพับไฟฟ้า ถัดขึ้นไปเห็นไหมครับ central lock memory seat ของเบาะไฟฟ้า2ตำแหน่งจดจำมือเปิดโครเมียมและนี่ลำโพงของ Harman Kardon นะฮะสภาพดีนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีถลอกไม่มีแบบชำรุดเสียหายเลย ต่อมาที่เบาะครับท่านผู้ชม เบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะเห็นไหมปีกเบาะไม่ทรุดด้วยนะฮะสีดำนะฮะสภาพดีมากปีกเบาะ นะครับถัดไปที่พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะ multifunction ดูหนังสิท่านผู้ชม สภาพดีมากๆเลย นะครับสวยงาม3ก้านนะครับถัดไปที่เรือนไมล์เป็นไมล์ดิจิตอลนะฮะตัวนี้เลขไมล์ 77,000 นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะปีหนึ่งไม่ถึง 20,000 โลนะหมื่นกว่าโลถือว่า วิ่งไม่เยอะเลยครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ โอเคดูหลังคาท่านผู้ชมซันรูฟเปิดให้ดู นะ แบบนี้สว่างขึ้น เห็นไหมเปิดได้อีกไหม ไปได้อีกนะกว้างนะ ถือว่ากว้างเลย นะครับ ไม่มีรอยเจิมรอยยันนะที่บังแดดนะครับมีไฟมีกระจกสองหน้ายังตึงๆอยู่เลยนะทั้งสองอันเห็นไหมครับ มีมือจับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นพวกสวิตช์นะฮะไฟฟ้าต่างๆนะครับกระจกมองหลัง นะครับแล้วก็กระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวรอยสะเก็ดหินนะครับไม่มีเสา A มีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับ แดชบอร์ดเนี่ยเดินด้วยด้ายนะท่านผู้ชมสวยงามลำโพง Harman Kardon ตัวนี้มี Head Up Display ด้วยนะHead Up Display เนี่ยบอกพวก ตัวเลขความเร็วนะฮะแล้วก็ถนนนี้ใช้ความเร็วได้เท่าไหร่มีสัญลักษณ์เตือนหมดเลยนะครับ คอนโซลสวยงามเห็นไหมช่องแอร์ตรงนี้ตัดด้วยลายไม้แล้วก็โครเมียม นะครับสภาพดีนะฮะเก๊ะใส่ของ เห็นไหมครับเป็นกำมะหยี่ข้างในมีพวกภาษีพรบต่างๆอยู่ครบครันนะครับหน้าจอเป็นจอแบบ แนวตั้งนะท่านผู้ชมเห็นไหมกล้อง360องศา นะครับแล้วก็มีเดียเหรอ นี่นะครับเมนูต่างๆ เดี๋ยว เห็นไหม พวก FM Radio Bluetooth ต่างๆนะฮะ Message Messenger นะครับ Car Status ดาวน์โหลด ต่างๆ Drive Performance นะฮะ เห็นไหมครับ ต่างๆใช้งานได้หมดเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้นะท่านผู้ชมช่องแอร์เป็นแนวตั้งสวยงามเนี่ย นะครับ โอเคนะฮะแล้วก็นี่เครื่องเสียงไฟฉุกเฉินคอนโซลเกียร์8จังหวะหัวเกียร์เป็นแบบคริสตัลนะฮะสวยงามนะฮะตำแหน่งเกียร์ P อันนี้ใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำได้ถ้าไม่ใช้ก็ปิดเลื่อนม่านปิด นะครับตัวนี้เป็น Engine Start Stop อยู่ตรงนี้นะ โหมดการขับขี่นะฮะ Drive Mode มีกี่โหมด มีนี่เลย มี Constant นะ All Wheel Drive นะครับ Pure Eco Drive นะ Hybrid Hybrid Everyday นะครับ Individual นะฮะแล้วก็ Power Sporty Driving นะครับโหมดการขับขี่มีให้เลือกเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้ที่เท้าแขนเป็นบุหนัง เปิดขึ้นมาก็เป็นเก๊ะใส่ของเสียบ USB ได้นะฮะแล้วก็ Power Outlet ได้นะครับ โดยรวมใหม่มากนะท่านผู้ชมนี่ขนาดรถคันนี้ผมเพิ่งซื้อเข้ามายังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังไม่ได้สปานะเนี่ยเบาะใหม่พรมใหม่ต่างๆกระเป๋าเห็นไหม ชัดเจนเลยท่านผู้ชมหัวหมอนนะมีปั๊มด้วยนะ ปั๊มคำว่า Inscription นะครับ โอเคเสา A มี Airbag เสา B ก็มี Airbag step ต่อไปฝนก็ใกล้จะตกไปลองขับกันหน่อยดีกว่าครับ โหท่านผู้ชมลมแรงมากๆเลยดู นะดูต้นไม้ดิ นะฮะโอ้โห ผลคูณร่วงเต็มถนนเลยนะ เต็มฟุตบาทเลย โอเคครับผมอยู่บนถนนจริงแล้วนะฮะกับเจ้า Volvo V60 ตัวนี้นะฮะ Twin Engine T8 All Wheel Drive Inscription ปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะฮะท่านผู้ชม 2 ระบบทำงานรวมกันนะครับ เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงถึง 407 แรงม้า คุณไม่ต้องห่วงเลยว่า คันนี้มันปูดปาร์จริงๆนะฮะ0ถึง100เนี่ยนะ 5 วิได้มั้ง 5 วิกว่าๆนะครับ โอเค ช่วงล่างดีนะครับ รถยังใหม่อยู่ท่านผู้ชมวิ่ง 70,000 โล นะครับ ทัศนวิสัยดีนะฮะพวงมาลัยจับเต็มมือดีนะ แล้วก็เบา ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะ เตือนการชนด้านหน้าต่างๆนะครับ เตือนการออกนอกเลนนะ หน่วงพวงมาลัยต่างๆ มีมาให้หมดครบคัน นะครับ เตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างเวลาจะแซง ก็มีให้นะครับ ในห้องโดยสารค่อนข้างเงียบนะครับท่านผู้ชมถึงข้างนอกลมจะแรง นะลมจะแรงเห็นไหมเมฆครึ้มเลยท่านผู้ชมฝนเอาแน่วันนี้ ออกห้างป้ายแดง 2,690,000 บาทนะครับ วันนี้นะฮะหายไปครึ่งหนึ่งท่านผู้ชมเหลือ 1,390,000 บาทนะ 1,399,000 บาท คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบเป็นรถเจ้าของมือเดียว นะเป็นรถบ้าน นะครับไปซื้อมาจากบ้านเลยนะครับ ไม่ใช่รถเช่าไม่ใช่รถประมูล นะฮะ อเนกประสงค์เดี๋ยวดูดิ โอ้ยท่านผู้ชม แหมมันขึ้น120แป๊บๆขึ้น100กว่านะ เผลอไม่ได้นะ อย่าไปใช้ความเร็วขนาดนั้นนะท่านผู้ชมต้องนึกถึงความปลอดภัยนะรถคันนี้มันแรงจริงๆ ผมไม่กล้าขับนะคันนี้ แรงๆอ่ะ105 106ขับได้อยู่ นะครับถึงขนาด200เนี่ยไม่กล้าครับ เพราะว่าตัวถังมันไม่ได้ใหญ่ นะครับตัวนี้มันให้พละกำลังมาเกินตัวผมว่า นะมันเป็นรถอเนกประสงค์ดูมันให้แรงม้ามาดิให้มา400กว่าโอ้โห จะไปเอาถนนที่ไหนวิ่ง คันนี้ดีครับช่วงล่างดีนะเกียร์เปลี่ยน smooth เลยท่านผู้ชม ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารนะครับนุ่มนวลด้วยเนี่ยเดี๋ยวโยนที่90โอเคนะฮะ นี่คือรถยุโรปครับท่านผู้ชมสมรรถนะดี ช่วงล่างดีนะฮะเดินทางต่างจังหวัดข้ามจังหวัดดี นะครับขับไม่เหนื่อย โอเคนะวันนี้ขาย 1,399,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย นะครับแต่นี่คือรถยนต์มือสองครับท่านผู้ชมถ้าจะซื้อให้คุ้มค่า แก่เงินนะครับก็สมควรที่จะดาวให้สูงเข้าไว้ผ่อนให้น้อยปี นะครับหรือไม่ก็ซื้อสดไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราจัดฟรีดาวได้ไหมจัดได้นะฮะแต่ก็ ดอกเบี้ยมันแพง นะฮะท่านผู้ชมรถยนต์มือสองดอกเบี้ยแพง ผมทราบคุณก็ทราบนะฮะฉะนั้นผมก็นำเสนอวิธีการซื้อ ที่คุ้มค่าที่สุดเท่านั้นเองนะครับคันนี้ผมบรรยายไปหมดแล้วนะฮะว่าสภาพเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็ ซื้อรถกับผมง่ายๆนะฮะ บันทึกคลิปเก็บไว้ได้เลย ว่าพูดอะไรไปบ้างนั่นแหละผมซื้อคันนี้ Volvo คันนี้กับคุณเบียร์ผมบันทึกคลิปเก็บไว้แล้ว นะใส่ในไดรฟ์ไว้แล้วใส่ใน ฮาร์ดดิสก์ไว้แล้ว ได้เลย นะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าผมตั้งใจที่จะ ทำช่องนี้ให้เติบโต นะครับผมอยากขายรถไหมอยากขาย นะครับแต่ผมก็อยากเติบโตในช่อง YouTube ด้วยฉะนั้น ผมสัญญากับตัวเองไว้ว่าผมจะรีวิวรถที่ดี นะรถที่มีคุณภาพ แล้วก็รีวิวที่ชัดเจนตรงไปตรงมามากที่สุด นะสัญญากับตัวเองไว้นะครับว่า สมมุติว่าถ้าผมเป็นลูกค้าผมต้องการอะไร ผมอยากซื้อรถกับใคร ถ้าผมอยากซื้อรถผมก็อยากซื้อกับคนที่เขาจริงใจ นะตรงไปตรงมาถูกไหมฮะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ได้เป็นผู้ซื้อผมเป็นผู้ขาย นะครับผมก็จะทำแบบนั้นให้ผู้ซื้อนะครับแค่นี้เองสัญญากับตัวเองไว้ครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นอีกหนึ่งคัน นะครับที่ราคาดีนะสภาพดีผมยก2นิ้วให้เลยครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ All New Volvo V60 Twin Engine นะฮะ T8 All Wheel Drive Inscription ปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 บอดี้รอบคันดูแล้วนะฮะ การันตีได้เลยว่าเกรด A นะฮะ แล้วก็ภายในสะอาดเรียบร้อยทดลองขับแล้วช่วงล่างดี อัตราเร่งเนียนๆเลยนะฮะ ใครหาอยู่นะครับ วันนี้ 1,399,000 บาทเท่านั้น อุปกรณ์ครบนะฮะ สนใจโทรที่เบอร์ 0915577695 เบอร์ผมโดยตรงครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะ ขอย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผม มาเจอกันครับ เยี่ยมครับคันนี้ มันแรงจริงนะ